5 อันดับดาราชาย ที่ภรรยาเป็นแอร์โฮสเตส เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความรักของเหล่าดาราชายทั้ง 5 คนต่อไปนี้ ที่นับว่ามีภรรยาระดับแอร์โฮสเตสเลยทีเดียว ทุกคนก็คงอยากจะทราบกันใช่ไหมล่ะว่า 5 ดาราชายที่มีภรรยาเป็นถึงนางฟ้าติดปีกอยู่บนเครื่องบิน แถมแต่ละคนยังสวยใสระดับนางเอกกันเลยทีเดียว โดย 5 หนุ่มที่มีภรรยาเป็นแอร์โฮสเตสนั้นจะมีใครกันบ้าง มาชมกันเลย อันดับที่ 5 ตั๊กบริบูรณ์จันเลือง ตั๊กบริบูรณ์จันเลือง ที่คว้าภรรยาสาวชาวมาเลเซีย เอลซี่ ตานไอเชีย แอร์โฮสเตส สายการบินเอมิเรตส์แอร์ไลน์ จนตอนนี้ มีลูกสาวแล้วหนึ่งคน ชื่อน้องบิลีฟ อันดับที่ 4 ออยธนา ออยธนา อาจาริยางกูล อดีตนักร้องหนุ่มคนนี้ก็ได้ภรรยาอย่าง เธอ ลวรี ที่สวยใส ไม่แพ้นางเอกละครเลย โดยสาวเธอ เคยทำงานเป็นแอร์โฮสเตสสายการบินนกแอร์ และตอนนี้ ก็มีลูกกับหนุ่มออยแล้วหนึ่งคน เป็นลูกสาว ชื่อว่าน้องรีน่า อันดับที่ 3 น็อต วรฤทธิ์ น็อต วรฤทธิ์ เฟื่องอารมณ์ พบรักกับแฟนสาวแอร์โฮสเตส สายการบินแอร์เอเชีย อย่างแจน นพรักษ์ ผ่านไอจีจนสานต่อได้แต่งงาน และตอนนี้มีลูกแล้วหนึ่งคน เป็นลูกสาว ชื่อว่าน้องวิตา อันดับที่ 2 ดีเจจิม จิตริน กุลกัลยาดี ซึ่งความรักของเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเหมือนคู่อื่นๆ คือเจมกับภรรยาสาว จิ๊บกรินตยา อดีตแอร์โฮสเตสสายการบินไทย คู่นี้เริ่มจากการไม่ชอบหน้ากัน แต่สุดท้ายก็กลายเป็นความรัก เพราะฝ่ายหญิงแพ้ความดีของฝ่ายชาย แต่งงานและมีพยานรักด้วยกันหนึ่งคน เป็นลูกชาย ชื่อว่า น้องทีค อันดับที่ 1 ปีเตอร์คลอปไดเรนเดล ปีเตอร์คลอปไดเรนเดลต้องบอกเลยว่านักร้องนักแสดงหนุ่มคนนี้ก็มีอดีตภรรยาเป็นแอร์โฮสเตสสายการบินไทยอย่างสาวพลอยพันธ์ทวีรัตน์คุณแม่ลูกสองของน้องแพตเตอร์กับน้องพูม่าซึ่งปัจจุบันนี้สาวพลอยก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินอยู่สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ